คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่สงสัยว่าทำไม ปริมาณเนื้อยางแห้งถึงได้สำคัญกับ เวลาซื้อขายยาง ไม่ว่าเราจะขายน้ำยางสด หรือว่าขายยางก้อนถ้วย เขาจะต้องเอายางของเราไปไปตรวจวัดว่ามีปริมาณเนื้อยางแห้งอย่างไร เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าปริมาณเนื้อยางแห้งนี่สำคัญ เพราะว่านอกจากน้ำยางเราจะเยอะแล้ว เนื้อยางเราก็ต้องเยอะด้วย เพราะว่ามีส่วนประกอบของในน้ำยางค่ะมีส่วนประกอบทั้งเนื้อยาง และส่วนที่ไม่ใช่ยางก็คือน้ำนี่แหละค่ะสำคัญ ถ้าปริมาณเนื้อยางแห้งน้อยก็แสดงว่ามีน้ำเยอะ ก็จะได้ผลผลิตต่ำ มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับการประเมินราคายาง ถ้าใครสงสัยนะคะ เดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะ เพราะครูพิสมัยจะมาเล่าให้ฟังว่าปริมาณเนื้อยางแห้งจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ครูพิสมัยสวนยาง expert หรือก็คือดร Pisamai Chantuma เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านยางพารา มีประสบการณ์ทำงานทางด้านยางพารากับหน่วยงานภาครัฐ มา สามสิบห้า ปี ครูพิสมัย ได้มีโอกาสนำเอาความรู้ ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติระดับโลก และก็ได้เอานำความรู้ระดับโลกตรงนี้นะคะ มาช่วยพี่น้องชาวสวนยางมากมายค่ะ ครูพิสมัยได้ไปคลุกคลีการทำงานร่วมกับพี่น้องชาวสวนยาง ตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ไม่ว่าเหนือใต้ออกตก ครูพิสมัยไปมาหมดแล้ว และ ครูพิสมัยก็ได้นำเอาประสบการณ์ระดับโลกตรงนี้แหละค่ะ มาช่วยแก้ปัญหามากมายค่ะ ครูพิสมัยก็ตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางที่มีความรักและความ ภาคภูมิใจในอาชีพการทำสวนยางได้มีความมั่งคั่งขึ้นค่ะ เรารักสิ่งไหน เราต้องสร้างรายได้จากสิ่งนั้น เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ โดยการที่ครูพิสมัยได้เอาแนวทางการทำสวนยางแนวใหม่เข้ามาช่วยเหลือค่ะ การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือ การนำเอาความรู้ที่ได้มีการค้นคว้าทดลองใหม่ๆ หรือว่าวิทยาการใหม่ๆ ทั้งในประเทศและระดับต่างประเทศ มาเสริมมาเพิ่ม ต่อยอดจากงานเดิมที่เราทำอยู่ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อก้าวกระโดดสามารถจับเงินล้านได้ค่ะ เพื่อนๆว่าดีไหม การทำสวนยางแนวใหม่ มีหลักการอยู่สามข้อค่ะ แรกก็คือเพิ่มรายได้ อันที่สองลดค่าใช้จ่าย และที่สามก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยาง ถ้าใครเห็นว่าไลฟ์นี้ยอดเยี่ยม ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูพิศมัยด้วยนะคะ ขอคนละแชร์สองแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้ไปในโลกออนไลน์ค่ะ ส่งให้เพื่อนๆของเราที่อาจจะมีใครบางคนที่มีปัญหา และเขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร เขาตามหาคำแนะนำตามหาความรู้ตรงนี้อยู่ เพื่อนๆเชื่อไหมคะ ถ้าเขาได้รับความรู้ตรงนี้ และเขาสามารถไปแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้ ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ เพื่อนๆได้สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นแชร์ความรู้ออกไปเยอะๆค่ะ และขอเสียงชาวสวนยางหน่อยค่ะ ช่วยกดหนึ่งมาเรื่อยๆคุณพิสมัยด้วยนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ รายได้เพิ่ม รู้ต้องมารู้จักปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปริมาณเนื้อยางแห้งค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้างที่มาเกี่ยว ที่ทำให้ปริมาณเนื้อยางแห้ง เราแตกต่างกัน เพื่อนเคยได้ยินใช่ไหมคะว่า ปริมาณเนื้อยางแห้งเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเขาก็ไปตีราคาไปคำนวณ อย่างเช่นยางก้อนถ้วยอะค่ะ เราไปขายเขาจะตีให้เราเลยว่า ปริมาณเนื้อยางแห้ง ถ้าหกมีดขึ้นไปเนี่ยให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสี่มีดยังให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสองสามมีดอาจจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะ แล้วเขาก็คำนวณ คิดประหยัดยางง่ายๆ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ายางก้อนถ้วยอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท เขาก็จะคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ สี่สิบสี่ บาท ถ้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กี่กี่บาทอย่างเงี้ย ก็จะคิดเป็นราคาต่อกิโลกรัมออกมา จากนั้นพอได้ตรงนี้แล้วเขาก็ไปคำนวณว่าน้ำหนักยางของเรามีกี่ตัน อย่างเช่นมีพัน มีหนึ่งตัน มีพันกิโลกรัม ก็จะได้มาว่า ก็คิดเป็นยอดเงินว่า อ๋อ ยางเรามีกี่กิโลกรัม เป็นเนื้อยางนะคะ กี่กิโลกรัม แล้วก็คูณจำนวนกิโลกรัมไป อันนี้ค่ะ ก็จะได้รายได้ตัวนี้ อย่างเช่น พอคิดออกมาแล้วว่า ถ้า ถ้ายาง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ บาทอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เขาก็เอายางที่เรามีร้อยเรงค่ะ อย่างมีพันกิโลกรัม คิดให้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม <coughs> เราก็ใช้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม คูณกับ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ก็จะเป็นรายได้ของเราค่ะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ใครเก็ตช่วยพิมพ์สองให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ แล้วก็ในยางน้ำยางสดเหมือนกันค่ะ ที่เขารับซื้อ เขาก็จะสุ่มตัวอย่าง น้ำยางสดของเราไปนะคะสุ่มตัวอย่างมา แล้วก็ไปอบ ตอนนี้เขาจะใช้ไมโครเวฟเพราะมันง่ายดี เอาไปอบ แค่ห้านาทีเราก็รู้แล้วว่า ปริมาณเนื้อยางแห้งเราเท่าไหร่ แล้วจากนั้นก็จะมาคำนวณให้เรา ก็ใช้หลักการน้ำยางสดเท่านี้ พอไปอบแล้วเหลือน้ำยางแห้งเท่าไหร่เงี้ยค่ะ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรานะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์เนื้อยางแห้งขึ้นมา และก็คำนวณออกมา แล้วเขาก็จ่ายเงินให้เรา นี่แหละค่ะตรงนี้ที่ครูพิศมัยให้เห็นความสำคัญของการคิดปริมาณเนื้อยางแห้งนะคะ ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูสิว่า ในยางของเรานะคะ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ในยางของเรานะคะ ถ้าคนที่ทำเนื้อยางแห้งทำยางก้อนถ้วยค่ะ จะเห็นว่าพอเราใส่เติมกรดใช่ไหมคะ ก็จะแยกอย่างชัดเจนระหว่างส่วนที่เป็น เนื้อยางกับน้ำยางค่ะ ก็คือ ในยางหนึ่งร้อยกรัมนะคะ จะมีส่วนที่เป็นเนื้อยางแห้งอยู่ สามสิบห้า กรัม หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนของน้ำก็จะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื้อยางแห้งตัวนี้นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับเนื้อยางที่ไปใช้จริงๆ ไม่ใช่เนื้อยาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ออกมาจากยาง และทีนี้ ในส่วนของน้ำยางค่ะ น้ำเซรั่มตัวนี้นะคะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะประกอบด้วยอะไรบ้าง ไม่ใช่น้ำอย่างเดียวนะคะ เขาก็ยังมีพวกคาร์โบไฮเดรต พวกโปรตีน พวกอนุภาครูทอย ไอตัวนี้ค่ะ รูทอยตัวนี้จำให้ได้นะคะ รูทอยตัวนี้สำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นก้อนกลมๆนะคะ ถ้ามันแตกออกมานะคะ มันจะมีประจุ มีประจุอยู่ ประจุบวกนี่นะคะ ขอโทษนะมีประจุลบนะคะ ประจุลบตัวนี้ก็จะมาจับกับอนุภาคยาง กับเนื้อยางนะคะ ก็จะทำให้ น้ำยางหยุดไหล นี่แหละค่ะ ความสำคัญอยู่ตรงนี้นะคะ ว่า ว่าเราจะต้องดูให้ดีว่ารูทอยเรามีมากมีน้อย หรือว่าไปทำให้มันแตกนะคะ แล้วก็พวกคาร์โบไฮเดรต พวกโปรตีนตรงนี้สำคัญ ถ้าเรานะคะ เราใส่กรดที่เป็นกรดแก่ การจับตัวน้ำยางเนี่ยไม่สมบูรณ์ เราเห็นว่าน้ำขุ่นๆ น้ำใสๆมันขุ่นอยู่ อันนี้ค่ะจะทำให้ จุลินทรีย์ไปกิน พวกคาร์โบไฮเดรต พวกโปรตีนตรงนี้ หรือว่ามีธาตุบางตัวอย่างเช่นซัลเฟอร์นะคะ เขาก็จะมีธาตุบางตัวที่อยู่ ธาตุอิออนนะคะ โลหะอิออนที่อยู่ใน ในน้ำยางค่ะ ตัวนี้อย่างเช่นซัลเฟอร์ไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจนค่ะ ก็คือออกซิเจนอยู่ในอากาศค่ะ พอเข้าไปโดนกัน มันก็จะเกิดกลิ่นเหม็นนะคะ เหมือนกับเออ เหมือนกับกลิ่นของไอ้ แก๊สไข่เน่านะคะ หรือว่า copper นะคะเป็นเป็น captan พวกนี้นะคะจะกลิ่นเหม็นมากเลยค่ะ เพื่อนๆนึกออกไหมคะใคร get พิมพ์สามให้ครูพิศมัยด้วยค่ะว่ากลิ่นมันมาจากตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้องค์ประกอบตรงนี้นะคะ เราก็พยายามลด แยกของน้ำยางให้มากขึ้นเอาเนื้อยางมากขึ้นออกไปจากน้ำซีรั่มให้เยอะขึ้นเราก็จะแก้ปัญหาน้ำยางไม่ให้มีกลิ่นเหม็นได้นี่แหละค่ะที่เขาบอกว่ายางก้อนถ้วยไร้กลิ่นคืออย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเราไปเจอนะคะบางร้านนะคะที่ครูพิศมัยไปโอ้โหกลิ่นเหม็นมากเลยค่ะ กลิ่นเหม็นไปตั้งไกล ให้เวลาเราเข้าไปใน ในร้านรับซื้อตรงนั้นนะคะ เพื่อนรู้ไหมพอเราออกมาจากร้านแล้วกลิ่นเหม็นติดเสื้อผ้าเราไปหมดเลยค่ะเขารู้เลยว่าเรามาจากไหน นี่แหละค่ะตรงนี้กลิ่นมันไม่ธรรมดานะคะและคิดดูสิคะว่า สุขอนามัยของคนที่ทำงานทุกวันนะคะเขาจะเป็นอย่างไร เพราะกลิ่นพวกนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเข้าไปที่ปอดที่ทำลายปอดเราหรือเปล่าเนี่ย เขาถึงได้ให้ระวังไงคะ ถึงได้แบบว่าในเรื่องการส่งออกยางพารานะคะ เขาถึงได้กำหนดเลยค่ะ เป็นข้อกำหนดเลยนะคะเป็นข้อกีดกันทางการค้า สินค้าอะไรก็แล้วแต่ ที่ไปทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไปทำลายสุขภาพของคน เขาจะไม่รับซื้อค่ะนี่แหละค่ะสำคัญนะคะบางทีโดนตีกลับมาเลยขายไม่ได้ต้องไปเร่ขายราคาถูกๆพอ ขายได้ราคาถูกเขาก็ขาดทุนใช่ไหมคะพ่อค้าส่งออกเขาก็มาหัก เขาก็ทีนี้เวลาเขามารับซื้อเขาก็ต้อง พยายามคืนทุนให้ได้เขาก็มากดราคาของเราให้ตกต่ำอีก นี่แหละค่ะผลกระทบมันมีเยอะนะคะ เพื่อนๆเก็ตใช่ไหมคะตรงนี้ ปริมาณเนื้อยางแห้งเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง อันแรกก็คือพันยางค่ะพันยางสำคัญนะคะ เพราะลักษณะปริมาณเนื้อยางแห้งเนี่ยขึ้นอยู่กับพันยางด้วย พันยางที่จะบางพันเนี่ยให้ น้ำยางออกมาน้อยแต่ว่าเนื้อยางเขาเข้มมากเลยเพราะเขามีปริมาณเนื้อยางแห้งมาก อย่างเช่นพันธุ์ ครูพิศมัยอยากไม่อยากแนะนำเลยไม่อยากยกตัวอย่างเลยเพราะเป็นพันธุ์ที่เราไม่ได้แนะนำค่ะที่ทางสถาบันวิจัยยางการยางแห่งประเทศไทยไม่ได้แนะนำ หรือกรมวิชาการเกษตรไม่ได้แนะนำแต่ว่าเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนยางหลายๆรายนะคะไป ไปซื้อมาปลูกนะคะอาจจะได้รับรับคำแนะนำจากใครก็ไม่รู้ล่ะค่ะ พอมากรีดแล้ว น้ำยางไม่ค่อยไหลมียางออกมาน้อย และทีนี้ เนื้อยางพอไปดูเนื้อยางมันข้นมากเลยปริมาณเนื้อยางแห้งแต่ออกมาน้อยอันนี้มันก็ให้ผลผลิตต่ำนะคะมันก็ไม่ดี อย่างพันธุ์ทั่วไปที่เราปลูก พันหกร้อย อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ พันเนี่ยค่ะจะมีปริมาณเนื้อยางแห้งอยู่ในระดับปานกลางก็คือ สามสิบสองถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้พูดถึงอายุตอนที่เริ่มเปิดกรีดนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมาบอกครูพิสมัยว่าที่สวนได้ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้พอไปดูละอายุยางเยอะ เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องอายุยางด้วยนะคะ และทีนี้ อย่าง พันสองห้าหนึ่ง เนื้อเขาจะเข้มกว่าอย่างเงี้ยนะคะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสำคัญนะคะ เวลาที่เราไปทำโดยเฉพาะคนที่ทำยางแผ่นดิบนะคะจะรู้เลยว่า ปริมาณถ้าเรา มาคำนวณเรารู้ปริมาณ ดี อาร์ ซี ก็คือปริมาณเนื้อยางแห้ง ถ้าเรารู้ว่าเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะมาคำนวณส่วนผสมน้ำแล้วก็น้ำกรดได้ แล้วเราก็ได้แผ่นยางที่สวยงามนะคะ ตรงนี้ ในยางข้อถ้วยก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรารู้ว่า พันธุ์ไหนให้ จะต้อง ให้ปริมาณเนื้อยางแห้งสูงอย่างเดียวไม่พอค่ะ เพราะว่าน้ำยางออกมาน้อย มันก็ได้ผลผลิตน้อย เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นพันธุ์ที่ให้ทั้งผลผลิตน้ำยางเยอะ แล้วก็ปริมาณเนื้อยางแห้ง เยอะด้วยค่ะ ตัวนี้ อันนี้ก็สามารถที่จะให้ผลผลิตสูง อย่างเช่นพัน สองห้าหนึ่ง พัน พี บี สองสามห้า พันหกร้อยนะคะ พัน บี พี เอ็ม ยี่สิบสี่ บี พี เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็ดีนะคะ แต่ว่า พอไปเกิดพอพอไปอยู่ที่เมืองไทย โดนกรีด สามวันหยุดหนึ่งวัน ไปไม่รอดเลยค่ะ เปลือกแห้ง เพราะพันธุ์นี้เหมาะสำหรับกรีดหนึ่งวัน แล้วก็หยุดสามวันนะคะ อย่างที่อินโดนีเซียเขาก็ยังใช้อยู่ และเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีด้วย เห็นไหมคะ เรื่องพันธุ์ยางเนี่ย แล้วก็มีเรื่องที่จะมาเล่าเยอะแยะเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออายุยาง เนี่ยค่ะ มาแล้ว ยางที่เริ่มเปิดกรีดนะ ปริมาณเนื้อยางแห้งเขายังน้อยอยู่ เพราะเขายังสร้างน้ำยางยังไม่สมบูรณ์ ก็เหมือนกับไม้ผลนะคะ ถ้าเราไปกินไม้ผล เราจะเห็นว่าบาง ผลไม้บางชนิดนะคะ สามปีก็ได้กินแล้ว แต่ว่ารสชาติไม่อร่อยหรอกค่ะ ไม่หวาน ไม่มัน ไม่ ไม่เต็มที่ เพราะว่าเขายังไม่สมบูรณ์ เขาจะไปสมบูรณ์ตอนห้าอายุห้าปี ยางพาราก็เหมือนกันค่ะ เราเปิดกรีดที่เจ็ดปี ได้ขนาดของต้นยางนะคะ แต่ว่าน้ำยางจะไปออกดีตอนนู้นนะคะ ตอนอายุสิบปีขึ้นไปค่ะ จะเป็นช่วงนาทีทองเลยนะคะ สิบถึง ยี่สิบปีจะเป็นช่วงที่ให้ผลผลิตดีค่ะ ตรงนี้ เราอย่าละเลยนะคะ ถ้าเราให้ใครจ้างลูกจ้างกรีด เราต้องไปดูค่ะ ถ้าเขากรีดปาก โอ้ทำความเสียหายให้เรามากเลยนะคะ ตรงนี้เราจะไม่สามารถที่จะมากรีดซ้ำได้ นี่ค่ะสำคัญ เรื่องนี้อายุยางที่ครูพิสมัยเล่าให้ฟังว่า ยางอายุมากค่ะ จะให้ปริมาณเนื้อยางแห้งเยอะนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบุษยา ขอบคุณค่ะที่เข้ามา สิ่งที่ครูครูพิสมัยเคยไปค่ะ ทางภาคใต้นะคะ โอ้เขา ไปดูค่ะที่โรงรับซื้อยางค่ะน้ำยางสดค่ะ เวลาเขาคำนวณ ดี อาร์ ซี ขึ้นมานะโอ้ตั้ง สามสิบแปดเขาว่าสูงนะคะ ไปเจอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก และยังไม่พอ ไปเจอ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ บอกโอ้โหทำไมเยอะจังเงี้ย ทีนี้เราก็ไปไล่ดู แล้วอายุเท่าไหร่ กลายเป็นว่าอายุเยอะนะคะ อายุเยอะยิ่ง ดี อาร์ ซี สูงนะคะ ช่วงประมาณ ยี่สิบห้า ปีขึ้น ยี่สิบห้า ปีนะคะ อยู่ประมาณนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ปี ปริมาณ ดี อาร์ ซี สูงมากค่ะ นี่แหละค่ะ เราต้องรักษานะคะ ถนอมต้นยางของเราให้ดี เพราะว่า ดี อาร์ ซี นะคะ ถ้าอายุเยอะปริมาณเนื้อยางแห้งก็ยิ่งเยอะด้วยค่ะ ช่วงนั้นนะเราก็จะขายยางได้เยอะด้วย เพื่อนๆเก็ตไหมคะ ใครเก็ตกดสีให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ และที่สามก็คือสภาพภูมิอากาศค่ะ อันนี้ภูมิอากาศเนี่ยสำคัญนะคะ ในแต่ละเดือน ที่เรากรีดยางเนี่ยเราจะเห็นว่าปริมาณ ดี อาร์ ซี ต่างกัน ในยางก็ถ้วยเห็นชัดเลยค่ะ ถ้าเรา ดี อาร์ ซี ค่ะจะสูงนะคะ ตอนช่วงเปิดกรีด บางคนก็จะเปิดกรีดหลังสงกรานต์ เพราะว่าฝนตกมีฝนตกและต้นเดือนก็จะรอสักหน่อย พอฝนตกหนักๆก็จะมากรีด หลังสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่ ที่แบบว่าหมดเทศกาลแล้วก็จะมากรีดยางกัน ช่วงนี้ ดี อาร์ ซี จะสูงมากค่ะ ถ้าใคร ได้ไป เห็นนะคะว่า ยางที่ออกมาช่วงแรกที่เราขาย อย่างคนที่ขายยางก้อถ้วย เขาจะให้ราคาสูง เพราะว่าถือว่ามันมีเนื้อเยอะนะคะตรงนี้ และทีนี้ปริมาณ ดี อาร์ ซี ในรอบปีนะคะ พอในช่วงแล้งจะสูง แต่พอในช่วงฝนเนี่ยปริมาณ ดี อาร์ ซี ก็ลดลงด้วย เพราะว่ามันมีน้ำนะคะ ที่ครูพิสมัยเล่าฟังว่าในน้ำยางจะประกอบด้วยเนื้อยางและก็น้ำยางด้วย นี่แหละค่ะสำคัญ และทีนี้พอมีน้ำยาง พอมี น้ำเยอะ เนื้อก็จะน้อยด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงที่เนื้อยางน้อยนะคะ คือช่วงที่หน้าหนาวนะคะ นี่ค่ะช่วงนี้นะคะ บางคนก็จะบ่น อู้ เห็นน้ำยางออกมาเยอะแยะ แต่พอผสมกรดเรียบร้อยแล้ว ทำไมได้ยางก็ถ้วยน้อยจังเลย เพราะว่ามีน้ำเลี้ยง เขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงเยอะใช่ไหมคะ มีน้ำออกมาเยอะนะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็นปัญหากันว่าในช่วงที่อากาศดี น้ำยางไหลยาวนาน แต่ว่าผลผลิต ปริมาณเนื้อยางแห้งได้น้อย มันก็เลยทำให้ผลผลิตน้อยด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าสุดยอดไหมคะ ความรู้ที่ครูพิสมัยนำมาให้ นี่ค่ะเป็นเพียงบางส่วนเองนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการจัดการสวน มีความสมบูรณ์ของต้นยางค่ะ ทุกอย่างล้วนเกี่ยวข้องกับปริมาณเนื้อยางแห้งค่ะ นี่ค่ะ ความรู้ที่ครูพิสมัยเข้าให้ค่ะวันนี้ใครได้รับฟังนะคุณเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะคะ เพราะความรู้นี้ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าใครสนใจค่ะ อยากจะเรียนรู้ได้ความรู้เชิงลึกนะคะ มาเรียนกับคอร์สเทคนิคขั้นเทพในการทำยางก้อนถ้วยให้มีรายได้เพิ่มค่ะ ครูพิสมัยตั้งใจมากเลยค่ะ ที่ทำคอร์สนี้ออกมา เพราะต้องการที่จะช่วยชาวสวนยางค่ะ ช่วยชาวสวนยางของไทยเราเนี่ยค่ะ ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ให้จับเงินล้านให้ได้ ในคอร์สนี้นะคะ ครูพิสมัยมีห้า หัวข้อค่ะ ที่จะมาสอนพวกเรานะคะ อันแรกก็คือ mindset ค่ะ เราจะต้องเปลี่ยน mindset ซะก่อนค่ะ mindset อย่างไรที่จะทำให้คนเราเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ ถ้าเราเปลี่ยน mindset เราได้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ อย่างเช่น บางคนนะคะ คิดแต่ว่าทำไม่ได้หรอก เป็นไปไม่ได้หรอก อันนี้คือไม่ยอมเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆค่ะ ก็จะไม่สามารถพัฒนาได้ แต่ถ้าเรามาเปลี่ยน mindset ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ เราก็แค่ลองดูค่ะ เราลองดูเราไม่ได้เสียหายอะไรนี่ค่ะ แล้วก็ลองทำตามครูพิสมัยดู ถ้าดีเราค่อยขยายต่อ นี่แหละค่ะ mindset สำคัญนะคะ อันที่สองก็คือ เทคนิคการทำยางก้อนถ้วยคุณภาพสูงทำอย่างไร ครูพิสมัยจะมาสอนค่ะ วิธีการตั้งแต่น้ำยางลงมาที่ตัวกรีดและน้ำยางไหลลงมาที่ถ้วยเลยค่ะ จะต้องทำอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไร ให้ได้ยางคุณภาพ แล้วก็ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ และที่สามคือ หลายๆคนบ่นว่า น้ำกรดอะค่ะ หรือว่าสารจับตัว มาใช้จับตัวทำให้ยางแยกกันเป็นเนื้อยางกับน้ำเซรั่ม ก็คือยางก้อนถ้วยเนี่ย คือ ไม่รู้ว่าตัวเองใช้อะไร เพราะว่าบางทีก็ใช้ตามเพื่อนบ้านแนะนำ ใครบอกว่าอะไรดีก็ไปหาไปแสวงหามาเพื่อจะมาใช้ นี่ค่ะครูพิสมัยจะมีวิธีการที่จะตรวจเช็คนะคะ และวิธีการนี้ได้รับการรับรองจากการยางแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ ทางโรงงานต่างๆ ที่เขานำยางไปแปรรูปนะคะ เขาก็จะเริ่มให้ พ่อค้ารับซื้อยางรายย่อย นะคะ ให้มาตรวจเช็คนะคะว่าเราใช้กรดฟอร์มิกหรือเปล่า ถ้าเป็นกรดซัลฟูริกนะคะ เขาจะไม่รับซื้อหรือรับซื้อก็ได้ราคาถูกนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ค่ะ และอันที่สี่ก็คือ เกี่ยวข้องกับ ยางก้อนถ้วยที่ส่งกลิ่นเหม็นค่ะ ครูพิศมัยจะสอนวิธีการทำให้ยางก้อนถ้วยไร้กลิ่นหรือไม่มีกลิ่นค่ะ ลดปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม มลภาวะต่างๆค่ะ และก็ที่สำคัญคือไม่เป็นอันตรายกับผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับสุขอนามัยนี่แหละค่ะเห็นไหมคะแค่สองข้อนี้เราก็สามารถที่จะสองหัวข้อเรื่องค่ะ เราสามารถที่จะไปขายยางต่างประเทศได้ โดยเขาไม่มีข้อมากีดกันเราได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะเรื่องการตลาด และหลายคนนะคะครูพิศมัยเห็นชาวสวนยาง หรือว่าเกษตรกรไทย ไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ ทำ ผลผลิตออกมาได้ดี แต่ไปตกม้าตายที่การตลาดขายขายผลิตผลไม่เป็นค่ะ ไปถึงแล้วแต่พ่อค้าเขาจะให้ราคาเท่าไหร่ ครูพิศมัยจะมาสอนเราให้รู้ให้เรารู้เท่าทันนะคะราคายาง และเราสามารถที่จะต่อรองพ่อค้าขอเพิ่มราคาได้ค่ะ เพราะว่าเราทำยางสวยใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ คนที่ทำยางไม่สวยจะมาขายยางได้ราคาเท่ากับของเราไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นว่าสุดยอดไหมคะ แต่ละหัวข้อครูพิศมัยจะลงลึกเลยนะคะ จะให้เราจับมือพวกเราจนทำเป็นนะคะ คอร์สเทคนิคขั้นเทพ การทำยางก้อนถ้วย คุณภาพดีให้รายได้เพิ่ม คอร์สนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่สำหรับคนที่ เข้าไปฟังในไลฟ์นี้ คุณเป็นคนโชคดีมากค่ะ คุณเพราะว่าครูพิศมัยจะให้ราคาเท่ากับราคาเปิดตัวนะคะ อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถพิมพ์จองได้ค่ะ ที่ใต้คอมเมนต์นี้ หรือ inbox มาหาครูพิศมัยได้นะคะ แล้วเราจะได้ไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่ตั้งใจ อยากจะ ปรับเปลี่ยน เคยทำสวนยางมาแล้ว และรู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้น อยากจะหาวิธีการที่จะ ทำอย่างไรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น อันนี้คุณมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ แต่ ถ้าสำหรับคนที่ ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคหมด อืมทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วมีหนี้สินเยอะล้นพ้นตัวมัวแต่มาทำตามครู แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนอะไรสารพัด ตรงนี้ค่ะ คอร์สนี้ไม่เหมาะสำหรับสำหรับคุณค่ะ เพราะคุณยังมีภาระเยอะอยู่ คุณไม่เหมาะที่จะมาเรียนรู้ตรงนี้ค่ะ คนสำหรับคนที่อยากจะเรียนรู้ตรงนี้นะคะ คุณสามารถที่จะพิมพ์จองได้ อ้อครูพิศมัยมีข่าวดีค่ะสำหรับคนที่เข้ามาในภายหลังนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะครูพิศมัยเข้าใจค่ะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังบางคนก็เพิ่งจะกลับมาจากสวน เพิ่งจะทานข้าว ยังไม่มีเวลามาฟังครูพิศมัยนู่นละค่ะ ทานข้าวเสร็จอาบน้ำอาบท่าและนอนไปด้วยพักผ่อนแล้วก็ฟังครูพิศมัยนะคะ ได้ อาหารอิ่มท้องแล้วก็เติมอาหารสมองละค่ะ อันนี้ความรู้ต่างๆพวกนี้สุดยอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ฟัง แล้วทีนี้ ถ้าต้องการที่จะมาเรียนรู้ก็สามารถลงเรียนได้ เพราะว่าครูพิศมัยจะขยายเวลาให้จนถึงเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนวันนี้ค่ะ สามารถจะพิมพ์จองได้หรือ inbox มาได้ค่ะ อย่าช้าเลยนะคะ ความรู้ค่ะไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง ไอการที่เราไปลองผิดลองถูก ไปซื้อสารนั้นสารนี้มาใช้ สิ้นเปลืองเงินทองทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งซื้อสารด้วย ซื้อวัสดุด้วย ค่าแรงงาน ค่าเวลาเนี่ยคิดออกมาแล้ว มากกว่าค่าคอร์สนี้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ถ้าคุณได้ความรู้จากครูพิศมัยนะคะ คุณสามารถที่จะนำเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดเพิ่ม รายได้คุณได้ คุณขายยางไม่กี่ครั้งก็ได้ ทุนคืนแล้วค่ะ สุดยอดไหมคะ ลงเรียนได้เลยนะคะ อย่าลังเลใจค่ะ เพราะว่าความรู้ดีๆ ไม่ได้ผ่านมาบ่อยๆนะคะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิศมัยสวนยาง expert ค่ะ